สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาอัปเดตเรื่องราวของบักม่วงนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 เดือน 9 นะครับ สำหรับบักม่วงตามฤดูกาลนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บักม่วงตามฤดูกาลนะครับ ว่าในช่วงนี้นะครับ เราต้องเฮ็ดหยังกับบักม่วงนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยหรือต้องตัดกิ่งหรือต้องเฮ็ดหยังนะครับ บักม่วงตามฤดูกาลนะครับ ปกติแล้วนะครับ ก็จะออกดอกกะช่วงประมาณปีใหม่นะครับ ก็คือช่วงที่บักม่วงนอกฤดูนะครับ เริ่มเก็บผลผลิตนะครับ บักม่วงตามฤดูกาลก็จะออกดอกนะครับ ช่วงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรานับถอยหลังนะครับ จากช่วงปีใหม่ ช่วงปลายเดือนธันวานะครับ มานะครับ นับมาถ้าเป็นจั่งเดือนกันยานี่ก็ประมาณ 4 เดือนนี่นะครับ พี่น้องที่เฮ็ดบักม่วงนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ก็ควรที่จะตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อย จั่งต้นนี้นะครับ ก็บ่ทันได้ตัดนะครับ กิ่งที่ควรเอาออกก็พวกแขนงจั่งซี้นะครับ นี่ครับ ลำต้นใหญ่มานี่ แขนงเลยจั่งซี้นะครับ ก็คือตัดให้จำเลยนะครับ ตัดให้มิดเลยนะครับผม นี่นะครับ แขนงพวกนี้นะครับ ที่ออกมาที่บ่แม่นกิ่งหลักนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ส่วนนะครับ ช่วงปลายนะครับ ช่วงปลายกิ่งนะครับ จั่งซี้นะครับ มันมีสามทางจั่งซี้นะครับ ก็ให้เบิ่งกิ่งที่มันสมบูรณ์นะครับ คือจั่งลักษณะแบบนี้ก็ให้เอาอันนี้ออกนะครับ เอากิ่งตัวนี้ออก นี่นะครับผม ก็ควรที่จะตัดแต่งกิ่งได้แล้วนะครับผม ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นสูตรเสมอนะครับ สูตร 15 นะครับ คลิปนี้ก็มาบอกพี่น้องนะครับ ที่มีบักม่วงอยู่หน้าบ้านนะครับ หรือว่าอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนนะครับ ถ้านะครับ อยากเฮ็ดบักม่วงนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ตัดแต่งกิ่งนะครับ ได้แล้วนะครับผม ตัดแต่งกิ่ง เพราะว่าหลังจากเราเก็บผลผลิตนะครับ ถ้าเป็นบักม่วงนอกฤดูนี่ เก็บผลผลิตเสร็จนะครับ เขาเจ้าจะตัดแต่งกิ่งทันทีเลยนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 เพื่อเร่งยอดนะครับ เพื่อเร่งยอด ยอดอ่อนแบบนี้ เขาเจ้าสิเอายอดประมาณ2ยอดนะครับ คือมันออกยอดอ่อนเรารักษายอดอ่อนนะครับ ให้มันเป็นยอดแก่แล้วมันก็สิออกยอดมาอีกนะครับ เขาเจ้าก็สิเอาประมาณ2ชุดเป็นอย่างน้อย 2-3 ชุดนะครับ แต่ว่าสำหรับบักม่วงที่เราเฮ็ดตามฤดูกาลนะครับ ก็บ่ต้องไปเร่งรีบปานนั้นนะครับก็ถิ้มช่วงนะครับประมาณ2เดือน ก็คือช่วงนี้นะครับ เดือนกันยานะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับนับไป4เดือนพอดีนะครับช่วงนี้เหมาะที่จะ ตัดแต่งกิ่งพอดีนะครับตัดแต่งกิ่ง อันนี้เป็นยอด นี่นะครับวิธีนับยอด อันนี้คือยอดที่1นะครับ สี่นะครับ ยอดที่2จะออกต่อจากนี้ไปนะครับ สังเกตที่ยอด ส่วนปุ๋ยเขาจะใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็จะมีปุ๋ยอยู่2แบบนะครับที่ใส่นะครับ นี่ครับเป็น15 15 15นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น16ก็ได้นะครับ16 16 16นะครับแล้วก็เป็นยูเรียนะครับ อันนี้ยูเรีย46นะครับส่วนยี่ห้อกะตามที่เฮาหาได้เลยนะครับ ตามที่เฮาหาได้เลยนะครับผม ซึ่งสูตรเสมอนี่กะหัวงัวคันไถนี่กะดีระดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าก็เอาตามที่เฮาหาได้นะครับผม ใส่ปุ๋ยตัดกิ่งก่อนนะครับตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนวิธีตัดแต่งกิ่งนะครับเข้าไปเบิ่ง คลิปเก่าๆของช่อง Cat Mew Photo Club เฮาก็ได้นะครับ สิมีวิธีการตัดแต่งกิ่งอยู่นะครับ ต้นนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับที่เฮ็ดคลิปลง ไปหลายคลิปหลายตอนนี่ก็บ่ทันตัดคือกันนะครับ กิ่งแขนงก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ เรื่องราวบักม่วงลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ